สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตาม
ครับใกล้จะถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า
YouTube ช่อง UA Channel วันนี้ผมก็ได้เดินทางจากกรุงเทพ
มี น้ำและฝน เป็นพื้นที่
เพื่อมุ่งหน้า สู่วัดปากคลองมะขามเฒ่า
ก็รถมาใช้บริการ
ทางฝั่งขวาผมก็เป็นแม่น้ำท่าจีน ก็มีปริมาณน้ำ มาก เพราะว่าฝนมันตกหนักพอสมควรในช่วง สัก 2-3 อาทิตย์ ที่ผ่านมา ครับอีกสักพักหนึ่ง เราคงถึงนะครับคงถึงวัด ปากคลองมะขามเฒ่า ครับเราก็ได้มาถึงวัด
ครับก็ได้มาถึง
ปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านี้เป็นวัดลาดสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ ในริมบริเวณแม่น้ำปากคลองมะขามเฒ่า แม่น้ำท่าจีน ในตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ประวัติโดยย่อๆนะครับ คือวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้สร้างประมาณปีพ.ศ. 2432 เดิมมีนามว่า วัดอู่ทอง ปากคลองมะขามเฒ่า ต่อมาคำว่าอู่ทองตัดหายไป การสร้างวัดเริ่มจากสองภรรยานะครับ ได้บริจาคที่ดิน เป็นที่สร้างวัดและมีบุตรชื่อสุข ต่อมา ได้อุปสมบทและได้เป็นเจ้าอาวาส อยู่ปกครองวัดนี้ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงปู่สุข ได้ไปบวชที่อื่น และออกธุดงค์เป็นเวลานานประมาณ10 ปี แล้วกลับมาเยี่ยมโยมบิดามารดา และได้เป็นเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดได้รับพระราชทาน วิสุขครามสีมา เมื่อวันที่ 13 มีนา พ.ศ. 2440 ประชาชนทั่วไปต่างเลื่อมใสศรัทธาท่านในด้านความศักดิ์สิทธิ์ ด้วยตำนานที่ยังเล่าขานกันสืบมาในเรื่องของวิชาอาคมและเครื่องรางของขลัง ความนิยม ในพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านี้ ยังมีอยู่สูงมากในปัจจุบัน แม้ว่าท่านจะมรณะไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2466 หลวงปู่ศุข ยังได้สร้างพระเครื่องเครื่องรางของขลัง ซึ่งประชาชนนิยม นำไปสักการะบูชา เชื่อว่า ให้คุณ ทั้งในด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม และแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน ก่อนจะกลับผมก็ได้เข้าไปที่ห้องจำหน่ายวัตถุมงคล แล้วก็ได้บูชารูปหล่อ ขององค์หลวงปู่ศุข มาหนึ่งองค์นะครับรูปหล่อท่านก็ดูแล้วถูกใจสวย แก่ตนและคนในครอบครัวครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่อง UA Channel ด้วยนะครับ